ส้มนะขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมนายฤทัยสุวพินจากเมืองเลยครับ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเลยครับ ครับ สีส้มนี้เสนอแนวทางเกี่ยวกับระบบการศึกษานะฮะ ระบบการศึกษาของเราทุกวันนี้นะฮะ ต่ำมากครับ เราอยากให้พัฒนาเกี่ยวกับระบบการศึกษาของเรา ให้ก้าวทันกับเหตุการณ์ ให้ก้าวทันกับนานาอารยประเทศนะฮะ ไม่ต้องต่างประเทศมากครับแค่อาเซียนของเรานะฮะ ทุกวันนี้นะฮะระบบการศึกษานะฮะ ด้อยมาก เราอยากให้วางขอบและเขตอย่างชัดเจน ชัดเจนแบบไหนฮะกำหนดกฎเกณฑ์ออกมาเลยว่า เขตนี้ ต้องเรียนอยู่ที่นี้ เขตนี้ต้องเรียนอย่างนี้กำหนดกฎเกณฑ์ไม่ใช่ว่าเอาไปเรียนแต่ในโรงเรียนที่ดังๆและก็มีเงินนะฮะส่วนมากนี้ก็จะไปโรงเรียนที่ดังโรงเรียนเล็กๆนี้ก็ไม่ไปเข้า แทนที่นะฮะ ไม่กระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นให้
ให้ปรับระบบการศึกษาให้กระจายไป
ปรับระบบให้ กระจายไป
ให้มีคุณภาพทั่วถึง
ให้มีคุณภาพเท่ากันนะฮะถึงจะมีระบบการศึกษาที่ดีนะครับขอบคุณครับ
สีอื่น มีเรื่องการศึกษาอยู่ใน3ลำดับแรกมีไหมคะ
ไล่มาเลยทางนี้มีไหมพูดเรื่องการศึกษาใน1 ใน 3มีไหมครับ โอเค
ไม่มี
ครับกับผมนายวิทูลวงกลางนะครับจาก เซกานะครับเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเซกาในกลุ่มสีฟ้านะครับเกี่ยวกับประเด็นการศึกษานะครับ ในส่วนของกลุ่มสีฟ้าที่นำเสนอประเด็นปัญหานะครับ เกี่ยวกับการศึกษานะครับ ก็มีการอยากให้นะครับ มีการยกเลิกรายหัวของนักเรียนนะครับการประเมินนะครับจากภายนอกให้ลดน้อยลงนะครับ ส่งเสริมการศึกษาด้านอาชีวะนะครับ เพื่อผลิตนะครับ นักศึกษาที่มีคุณภาพเพื่อรับรองนะครับตลาดในภายหน้าของอาเซียนของเรานะครับ การทำวิทยาฐานะนะครับ ให้ ลดน้อยลงนะครับ ของครูนะครับ โดยเฉพาะของครูนะครับ นี่ครับในส่วนของสีฟ้านะครับเกี่ยวกับการศึกษาครับผม
อันนี้เน้นเรื่องอาชีวะด้วย
ครับผม
โอเคกลุ่มทางนี้มีไหมครับ
มีอ่ะ
เราไม่ได้บรรจุไว้เป็นประเด็นหลักในนี้ แต่ว่ามันมีอยู่ในรายละเอียดว่าเราต้องการให้มีการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมฟรีตั้งแต่ประถมถึงปริญญาตรีอย่างนี้ค่ะ เราบรรจุไว้ในนี้ให้อยู่ในรัฐธรรมนูญไปเลยนะ
อยากเห็น มีการสนับสนุนเรื่องการศึกษาให้ฟรีใช่ไหมอยากเห็น
ปริญญาตรีสีเขียวมีค่ะสีเขียว
ค่ะดิฉันก็เป็นตัวแทนของกลุ่มสีเขียวนะคะ เพราะพวกเราเห็นว่ารากฐานการพัฒนาคนนี่ในทุกๆด้านต้องมาจากการศึกษาก่อนค่ะ ซึ่งเพราะว่าการศึกษานี้เราควรจะ ในชนบทเราก็ควรจะให้ความสำคัญเด็กๆที่อยู่ในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ ให้แบบมีความเท่าเทียมด้านการศึกษากับเด็กที่อยู่ในสังคมเมืองด้วยค่ะ
เทียมแบบไหน
ก็เท่าเทียมด้านการศึกษาอย่างเช่น เด็กในสังคมชนบทนี่อาจจะไม่ได้รับ ยังไงล่ะคะเขาเรียกว่า
สื่อการเรียนการสอน
โอกาส
ใช่ค่ะหมายถึงโอกาสต่างๆใช่ค่ะเพราะว่าเด็กในชนบทนี่
ให้ได้เข้าโรงเรียนทุกคน
ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเด็กที่ว่าฐานะทางบ้านก็ยากจนด้วยค่ะโอกาสในการศึกษาก็อาจจะไม่สูงเท่าเด็กที่อยู่ในตามตัวเมือง
นี่คือเรื่องของการศึกษาหมดแล้วใช่ไหมคะ
คราวนี้